เห็นเขาถ่ายกันอะ นั่นน่ะจริงด้วยสถาปัตยกรรมอะ
โอ้โห
คือที่ไหนอะยักษ์ เสียงอะไร โอ้โหคืออะไร ใส่เสียงเองเหรอ
4,700เท่าไหร่
4,725
4,725
ไทย4,600
189 เหรียญ ก็ราคาใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นร้านคอสตัม
นี่ AC เหรอ
ใช่ เฮ้ย สวยนะเนี่ย
เอออันนี้สวยนะ
เอาลง
อาดิดาสอ่ะอ๋อชื่อไหตี้เหล่านี่ไงยักษ์ที่เรากินกัน
เออไหตี้เหลา
แต่อันเนี้ย Beauty in the Pot นี่ครับ Somerset ครับ
เหมือนสยามอะ
เช
ไป MRT ต่อ เราไปหาของกินลงท้อง
มาที่นี่ก็ไม่ได้ว้าวหรอกเพราะว่าสยามบ้านเราก็เพียบ
น่าจะถูก เอาดิพูดใหม่ดิ ABC
ออกทางไหน A B C D F I J K จะเอาทางไหนอะ
A <laughs> จริงที่ไม่เจอคนสิงคโปร์อยู่บนดินเนี่ย เพราะเขาดำดินกันอยู่
ดำดินอยู่ใต้
เนี่ยเขาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยใต้ดินทั้งหมด
เนี้ย เมืองไทยมีแค่นี้นิดหน่อยๆไง
แล้วเขาจะไปโผล่ขึ้นตรง สถานที่ท่องเที่ยว อ่านว่าอะไรวันลัฟเฟิลโค
ขี้
คี
ควยอ
ก็แบบศูนย์รวมอ่ะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันนี่ ข้ามถนน โอ้ my god เดินไปไหนครับ
ไม่รู้
กดแมปก่อนเดี๋ยวเจอกัน นี่เราอยู่ท่ามกลางธุรกิจของสิงคโปร์
Bank of Singapore และ Financial ต่าง
นู่นไง
ๆไหน
เรากำลังจะไป
อ้าวเจอแล้ว
lau pa sat ไปหามิชลินกินอีกแล้ว
หิว ใช่
โอ้
ชวนแฟนกิน
สวยงาม
Beauty in the Pot ของสิงคโปร์แฟนบอกว่าไว้ก่อน
ไว้ก่อนมันเยอะไป ไปดูกันว่าเราจะกินอะไรวันนี้ วันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง <coughs> เดินประมาณ10,000 กว่าก้าวแล้วเนี่ย
แล้วได้ออกกำลังกาย
นี่ lau pa sat ที่มี
กดดิกด
อาหารเยอะๆ แล้วก็ เป็นตึก เก่าๆแก่ๆ วันนี้เราจะไปกินไร
โอ้ มิชลินเท่านั้น มิชลินเท่านั้น เบียร์สักแก้วดิ
วันนี้มาตอน3 ทุ่มอ่ะเปิดอยู่เยอะ
No สี่ทุ่ม
4 ทุ่ม 4 ทุ่มโคตรคึกครื้น ไปเรื่อยๆ
เราก็แตะสิ
เราจะไปหาลูกชิ้นปลาก่อน ลูกชิ้นปลาที่ อยู่ริมริม
ไม่อยู่ฝั่งนู้นยะ
เดินไปก่อนจะเห็นแวบๆปิดแล้ว
ไม่ใช่นี้ปิด
นี่มิชลินปิด น่าจะขายกลางวัน เข้าไปข้างในอะไรก็ได้ นี่ร้านหมู เอาอะไรก็ได้
<coughs> ตอนนี้อยู่ที่ lau pa sat นะคะ ศูนย์อาหารประมาณสี่ทุ่มคนเยอะมากอ่ะ อันนี้กินอันนี้ค่ะ เป็นแบบ เนื้อปลา เป็นแบบดั้งเดิมเขาใส่อันนี้ด้วยอ่ะ นี่มีขิงด้วย ดีอ่ะ น้ำซุปมันจะแบบ กินขิงไปแล้วเลิศน้ำซุปดีมาก เฮ้ยเธอดี ชิมผักก่อน นี่คือยอน นี่ดอลล่า
7.8
ก็ประมาณ200 บาท เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญอย่างดิฉันจะชิมปลาให้นะคะ เฮ้ยปลาหวาน ปลาหวานไม่คาว มาต่อกันที่เป็ด เป็นไงคุณ
5 เหรียญ ก็ได้
เป็ดเหรอ กินได้กินได้ ก็125 บาทก็โอเค น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มของเขาหน่อย โอเค ได้ แล้วก็ซดกับน้ำซุป เอาให้ดูว่าบรรยากาศคนมันแบบ คึกคักมากเลยอ่ะดูดิ คนเยอะมากนี่คือสี่ทุ่มกว่านะ